คือมันมีการทำคอนเทนต์ของเด็กเล็กๆใน TikTok แล้วก็ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะก็เด็กเล็กเนาะเด็กเล็กจริงๆเนี่ยเด็ก5ขวบ6ขวบ7ขวบเด็กเล็กเนี่ยเขาไปเต้นอยู่ริมถนนแล้วก็ไปตบมือตบมือเงี้ยตบมือเงี้ย คือถ้าตบมือแล้ว มีรถ10ล้อวิ่งผ่านอันนี้ตบอยู่ข้างถนนนะ คือมันก็ไม่ดีนะคือเอาเด็กไปยืนอยู่ข้างถนนมันก็หวาดเสียวสำหรับเด็กเล็กๆ7ขวบ8ขวบ9ขวบอย่างเงี้ยไปยืนตบมือข้างถนนต่างจังหวัดนะคุณผู้ฟังแล้วเห็นรถ10ล้อก็จะวิ่งไปตบมือข้างถนนเขาจะบีบแตรออกมาเป็นแตรสามช่ามีแตรสามช่าไหมเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังแล้วกันทันไหมยังไม่ทันเนาะคือมันสามช่ายังไงคุณ มันสามช่ายังไงบอกซิอ๋อมันไม่ค่อยสามช่าเอาไว้อย่างนี้คนขับ10ล้อน่ารักมากเห็นเด็กมาปรบมือให้รถ10ล้อก็บีบแตรตั้งใจจะให้มันเป็นสามช่ากันแล้วกันเนาะ แล้วมันเป็นพฤติกรรมที่ฮิตกันอยู่ในเด็กเล็กและในคือเด็กเล็กก็ต้องเป็นเด็กเล็กที่ใกล้กับถนนแล้วไปวิ่งปรบมืออยู่ข้างถนน แล้วรถ10ล้อก็บีบแตรเมื่อสักครู่ตอบเด็กๆอันนี้น่ารักนะก็หวังว่าเด็กจะไม่เลยลงถนนไปแต่มีอีกคลิปหนึ่งก็คือ วัยรุ่นโตขึ้นมาหน่อยเป็นทีน เด็ก ลงไป ที่ทางรถไฟคุณคือเป็นเด็ก15 16 17ทำนองนี้ทีนเอจนะ วิ่งไปคือ อันนี้เหตุเกิดที่สีคิ้วคือจากอุดรเข้ากรุงเทพ ก็จะผ่านชานชาลาต่างๆที่นครราชสีมาในเหตุเกิดที่สีคิ้ว เด็กวัยรุ่นวิ่งลงไป ขวางจะขวางคือจะไปปรบมือเงี้ยปรบมือเหมือนเด็กเล็กเมื่อกี้ที่เขาจะปรบให้ รถ10ล้อแต่อันนี้เป็นเด็กวัยรุ่นไงฉันเลยต้องวิ่งไปปรบให้รถไฟ แล้วรถไฟจะบีบแตรสามช่าไหมคุณผู้ฟังไม่บีบแล้วรถไฟเบรกได้ไหมเบรกไม่ได้คือเบรกได้ก็ต้องใช้ระยะในการเบรก ไกลมากแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ผ่านตรงสีคิ้วเนี่ยเขาไม่ได้จอดชานชาลานั้นคือเขาไม่จอดสถานีนั้นปรากฏว่าโอ้ในคลิปนะคุณผู้ฟังเด็กวัยรุ่นวิ่งลงไปจะไปขวาง แล้วก็จะปรบมือก็คงจะโชว์ทำ TikTok กับทำคอนเทนต์อ่ะคือจะ TikTok หรือจะ Facebook หรือจะ YouTuber อะไรก็ตาม ปรากฏว่ารถไฟมันวิ่งมาใกล้ตัวเดชะบุญถอยออกมาทันคุณผู้ฟังคือถ้ารถไฟคือถอยมาเฉียวเลยนะเฉียวเลย คือถ้ามันเฉียวแล้วมันลากเอา เสื้อผ้าหรืออะไรไปหรือลมกระชาก ลมรถไฟที่วิ่งเร็วเนี่ยมันกระชากเด็กเนี่ยให้พัดตาม รถไฟไปได้ แน่นอนคุณ มันไม่เหลือซากแน่ๆแต่เอาเป็นว่ารอบนั้นเขารอดซึ่งถามว่าได้ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวมันคุ้มไหมกับชีวิตมันไม่คุ้มแน่แต่ด้วยอะดรีนาลีนนะด้วยเคมีด้วยฮอร์โมนในสมองมันหลั่งก็อยากจะเสี่ยงตายซึ่งมัน เข้าท่าไหมนะเอาละกลับมาคุณผู้ฟังคลิปออนไลน์อย่างที่ว่า คือพอรถไฟผ่านสีคิ้วไป ดีเดชะบุญไม่กระชากเด็กตามไปนะ แต่มันมีที่โหดกว่านั้น World Forum เป็นเพจเนี่ยเขาเอามาลงเกิดที่อินโดนีเซีย เรื่องเกิดที่อินโดก่อนคุณผู้ฟังกลางเดือน หมายถึงคลิปนี้มันไวรัลมาถึงเมืองไทยตอน 17 สิงหาคม วันนี้ 29 สิงหา เด็กวัยรุ่นออกไปกลางถนน อันนี้วัยรุ่นนะไม่ใช่เด็กเล็ก อินโดนะ เอามือยกขึ้นมา แล้วทำมือกลางขึ้นมา ไปข้างหน้าคุณผู้ฟัง จะหยุดรถ10ล้อ เหมือน X-Men นะเหมือนคนเหมือนเด็กมีพลังฮีโร่นึกออกไหมเอายกมือ ดัน10ล้อ ทีนี้10ล้อเนี่ยเขาก็เบรกไม่ทันใช่ไหมเด็กก็เลยวิ่งถอยหลังมือก็จะเอามือยันรถ10ล้อ คือถ้ารถ10ล้อเบรกทันเขาจะได้คลิปคอนเทนต์ที่โคตรเท่ คือเหมือนก็เอามือดัน10ล้อไว้ได้แต่จริง10ล้อเบรก ตอนนี้จบศพไม่สวยคุณผู้ฟัง10ล้อเบรกไม่ทัน เป็น10ล้อรถพ่วง20ล้อ เด็ก วัยรุ่นคนนั้น หายลงไปใต้รถพ่วง จบข่าว นี่คือความเกรียนของคนที่อยากจะทำคอนเทนต์คุณผู้ฟังซึ่ง มันใช่ไหมมันไม่ใช่แน่นอน แต่มันเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้ ถ้าเป็นยุคก่อนสมัยก่อนไม่มีใครถ่ายทันหรอก และเด็กก็ไม่จำเป็นต้องลงไปเกรียนเพื่อจะทำคอนเทนต์เพราะเขาก็ไม่มีกล้อง แต่เดี๋ยวนี้กล้องทุกคนมีอยู่ในโทรศัพท์มือถือ เด็กที่เกรียน พ่อแม่ไม่มีเวลาอบรมสั่งสอนลูกจะบอกพ่อแม่ไม่สั่งสอนมันเหมือนด่าเขานะด่าบุพการีอะไรอย่างนี้จริงๆไม่ใช่คือตั้งใจจะบอกว่าพ่อแม่บางทีก็ออกไปทำงานข้างนอก ไม่มีเวลาอบรมสั่งสอนเขาจริงๆคืออันนี้พูด ไม่ใช่บริบทด่าบุพการีแต่เป็นบริบทของสังคมที่พ่อแม่ก็ต้องดิ้นรนแล้วก็ไม่ได้สอนไม่ได้บอกลูกไม่ได้กำชับกันหรือเด็กจะเกรียนไม่ว่าจะยังไงจบศพไม่สวยคือผู้ฟังจบศพเละ